มีคนถามว่าจะต่อไม่ต่อเราก็ไม่รู้ต่อไม่ต่อเราตอบไม่ได้ แต่ที่แน่ๆได้มีการพูดคุยเอ่อเรื่องของการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะไม่งั้นมันไม่ทันหรอกค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเห็นก็แปลว่าทำไปเรื่อยๆเออตอนนี้จริงๆถามว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์ก็คงพูดไม่ได้ เพราะว่ามันก็อยู่ในเรื่องของการหารือกันเจรจาคุยกันค่ะ โอ้ทำมาขนาดนี้นะคะ มันก็อยู่ในเส้นเลือดเนาะแต่ว่าการตอบไม่ต่อเดี๋ยวก็โปรดติดตาม แต่ว่าการเตรียมงานของเราก็ทำไว้แล้ว
แม่อยากต่อกี่ปีแม่บอกไปเลย
อะไรฮะก็ต่อจนแก่งักตายลูกทำต่ออะไรเงี้ย
เอาเท่าที่ไหวเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เอาเท่าที่ไหวค่ะ ตอนนี้โอปอเขาก็กระแสดีนะคะ เขาเป็นคนที่นิ่งๆ เรียบๆ แต่ว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง แล้วก็อะไรทุกอย่างที่เธอทำเนี่ย เธอก็ตั้งใจจริงมากๆ ตอนนี้โอปอก็ฝึกเรื่อง global issue ไว้เยอะมากนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ จริงๆ ก็ซ้อมในทุกเรื่อง เรื่องการเดิน เรื่องการตอบคำถามนะคะ ส่วนจริตอย่างอื่นเนี่ยแม่ปุ้ยก็บอกว่าปีนี้คิดว่าควรจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ก็ต้องคิดว่ามงไว้ก่อนเออ มีการประชุมกัน แล้วก็สิบชุดที่ขึ้นเวทีไปเนี่ย โอปอเขาก็คือเลือกแล้วเลือกอีก เพราะเราบอกแล้วว่า สิบ ชุดประจำชาติที่ผ่านคณะกรรมการมาเนี่ย ถือว่าศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมดเลย เพราะว่าอ่ะดูสิว่าแต่คือเกิดภาวะรักพี่เสียดายน้อง แล้วก็อย่างมุกเนี่ยเขาก็มาขอไปว่าเขาเอาชุดนี้นะ
อ่ะชุดด้วยกันเนี่ยเหรอแม่
ไม่ไม่มีในสิบชุด เดี๋ยวคอยดู เอ่อคนที่จะไปก็มีการจับจองว่าจะเอาชุดไหน เพราะว่าทั้งสิบชุดเนี่ยมีจริตความงามที่ไม่ซ้ำกัน แตกต่างกันแต่ว่าสวยสุดๆ ทีนี้โอปอก็มีแรงบันดาลใจเกิดความอินมากับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าเราเราแย่เราเราตายแน่ แต่เลือกที่จะตายเพื่อปกป้องพระมหากษัตริย์และปกป้องประเทศชาติ เพราะว่าถ้ากษัตริย์โดนเนี่ย
ก็ลงจม
ก็ล่มจม เพราะฉะนั้นเขาเขาท่านโดนคนเดียวดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็ไปอ่านไปดูแล้วก็เกิดความอินมากถึงกับต้องขอไปบวงสรวง เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็นับถือเรานับถือคนไทยอะนับถือทุกคนแหละ ก็เลยได้ไปบวงสรวงที่ทุ่งมะขามหย่องเป็นเรื่องเป็นราวเลย เดี๋ยวรอดูพอตัดภาพออกมาแล้วจะสวยมาก ๆ นะคะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยเลยเป็นที่มาของชุดนี้
ชุดนี้ค่ะเขา
แม่อ่าน feedback แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ feedback ก็หลายคนก็บอกว่ามันสวยมันเหมาะกับตัวน้องนั่นแหละ
อืม
แล้วอย่างหนึ่งเราคิดว่าในการไปครั้งนี้ ปีที่แล้วนำเสนอพระแม่ธรณี
ใช่
คือชุดประจำชาติแทบทุกชุดของประเทศไทยอ่ะเวลาเรานำออกไปสู่เวทีจักรวาลนะไม่มีชุดไหนเลยที่คนไม่ไม่เฝ้ารอดู ก็ประสบความสำเร็จในแง่ที่เราได้รับเสียงชื่นชม จากทั่วโลกว่ามันสวย ดังนั้นเนี่ยออพอมาปีนี้เนี่ยเป็นชุดของนักรบผู้หญิง
อืม
เป็นวีรสตรีที่ออกไปเคียงบ่าเคียงไหล่กับสุภาพบุรุษ ซึ่งมันก็ตรงกับสมัยนี้เนี่ยแหละ อย่างวันนี้ Her Award เนี่ยก็ชัดเจนว่าผู้หญิงหรือประชากรหญิงก็ทำอะไรได้หลากหลาย
อืม
เทียบเท่ามนุษย์ผู้ชาย
อืม
ตรงกันค่ะ
อืม โยของชุดล่ะครับแม่
ตอนนี้มีการเอ่อปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในตัวผ้า แล้วก็ที่เห็นไปเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบนะคะ เดี๋ยวของจริงจะตัดใหม่ทั้งชุด แต่เปลี่ยนคือของเดิมที่ขึ้นบนเวที MUT เนี่ย ผ้าก็เป็นสีอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวตัดใหม่ก็จะเป็นสีสีเอ่อเนี่ยแหละคล้ายๆจะดำแต่ไม่ดำนะคะ แล้วก็มีการปักอะไรอีกวิจิตรการตามาก เพื่อที่ว่าเวลาเดินขึ้นไปบนเวทีแล้วเจอไฟเนี่ย ก็จะแบบ เชียร์ไทยแลนด์สนุกอีกแล้ว
อุ๊ยแต่ปีนี้เม็กซิโกใช่ไหมพี่ปุ้ยแล้วจะขนของไปเยอะไหมเนี่ย
เม็กซิโกค่ะ ปีนี้ก็ ของก็ <laughs> ทุกปีต้องเยอะเหมือนเดิมนะคะ ปีนี้ก็ง่ายหน่อยเพราะว่า Turkish Airlines เนี่ยเขาเป็นสายการบินที่มี hub เยอะมาก บินตรงกรุงเทพอิสตันบูลเหมือนเดิม แล้วก็อิสตันบูลก็ตรงเข้าตุรกีเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามเออ
เม็กซิโก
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 โอ้ย
ตกใจหมดเลย
นะคะตกใจหมดเลยนะคะ ก็เข้าไปเม็กซิโกเลย แล้วก็ทางสถานทูตไทยในเม็กซิโกก็ได้เตรียมงานไว้สำหรับพอเราไปถึงเนี่ย เราจะเดินทางถึงที่นั่นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา ยี่สิบเก้า สถานทูตก็เตรียมจัดงานแฟชั่นโชว์ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวผสมผสานวัฒนธรรมผ้าไทยและผ้าเม็กซิกัน เออ ก็น่าสวย
แม่ แล้วแม่จะทำมิสอีกกี่ปี ได้สิทธิ์อีกกี่ปี
ก็เดี๋ยวถ้าเห็นก็แปลว่าทำไปเรื่อยๆ เออ
แปลว่าตอนนี้ยังไม่ชัวร์เหรอ
อะไรนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ชัวร์เหรอแม่
ก็ตอนนี้จริงๆถามว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์ก็คงพูดไม่ได้ เพราะว่ามันก็อยู่ในเรื่องของการหารือกันเจรจาคุยกันค่ะ
มันสภาพเอางี้มวลบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างสำหรับการ
บรรยากาศ
ไปต่อของเรา
จริงๆการไปต่อของเราก็มีคนถามว่าจะต่อไม่ต่อเราก็ไม่รู้ต่อไม่ต่อเราตอบไม่ได้ แต่ที่แน่ๆได้มีการพูดคุยเอ่อเรื่องของการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะไม่งั้นมันไม่ทันหรอกค่ะ
แปลว่าแม่อยากต่อ
อะไรนะคะ
แม่อยากต่อ
แม่อยากต่อ
โอ้ทำมาขนาดนี้นะคะ มันก็อยู่ในเส้นเลือดเนาะแต่ว่าการต่อไม่ต่อเดี๋ยวก็โปรดติดตาม แต่ว่าการเตรียมงานของเราก็ทำไว้แล้ว
แม่อยากต่อกี่ปีแม่บอกไปเลย
อะไรคะก็ต่อจนแก่งักตายลูกทำต่ออะไรเงี้ย
โอ้โห
เอาเท่าที่ไหวเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เอาเท่าที่ไหวค่ะ
เออแล้วโอปอลเป็นไงบ้างกระแสไปที่แม่เช็คมาตอนล่าสุด
โอปอ ตอนนี้โอปอเขาก็กระแสดีนะคะ เขาเป็นคนที่นิ่งๆเรียบๆแต่ว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง แล้วก็อะไรทุกอย่างที่เธอทำเนี่ย เธอก็ตั้งใจจริงมากๆ อย่างโครงการโอปอ for her เนี่ย โอปอก็รณรงค์ในเรื่องของมะเร็งเต้านมเต้านมอย่างจริงจัง แล้วก็หาทุนบริจาคโรงพยาบาลต่างๆ อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าได้เคยพูดคุยกับ แฟนคลับล่าสุดนี้เธอก็จิตตกไปนิดนึง
เออยังไงคะแม่
หลายวัน เพราะว่าแฟนคลับที่รักกันให้กำลังใจกันมาตลอดเนี่ยบอกว่าคือแฟนคลับคนนี้เขาบอกเขาจะสู้ สู้เพื่ออยู่รอเชียร์วันที่โอปอไปเม็กซิโก แต่เขาบอกว่าเขาจะไหวหรือเปล่าไม่รู้ โอปอให้กำลังใจมาตลอดว่าต้องไหวทุกอย่างอยู่ที่ใจ อาการเขาก็อ่อนๆ off ๆก็พอเชียร์ทีก็ไหวทีเนี่ย แต่ล่าสุดเธอก็เสียชีวิต เอาไม่อยู่นี่อันนี้โอปอก็รู้สึกว่า โรคมะเร็งเนี่ยมันฆ่าชีวิตคนแบบว่ารวดเร็ว แล้วก็ แรงอ่ะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่เธอจะรณรงค์เรื่องนี้อย่างจริงจังที่สุดแล้วก็ทำมานานแล้ว
แต่ตอนนี้ก็หลายคนก็แอบแซวนะว่าแบบโอปอลก็เดินทางสายมูไหว้ไม่หยุดเหมือนกันนะแม่
อ๋อต้องมีนิดนึง เพราะว่า
เออ สิบ
เนาะเราเป็นคนไทยกี่ที่
สิบที่เลยนะแม่ สิบที่นี่คือไม่นิดแล้วนะ
เออถึงถึงแล้วเหรอโอ้โหฉันว่าน้อยไปนะ
ถึง
<laughs> ก็ไม่เป็นไรอะไรที่เราทำแล้วเนี่ยเรามีกำลังใจหรือว่าเป็นสิ่ง
อืม
support บางทีเนี่ยนะคะ วันก่อนนั่งทานข้าวกันก็ยังขำ
อืม
คือโอปอลบางทีก็ไม่รู้นะคะว่า
อืม
ทีมงานไปบนให้
อ่า
อ่ามีการบนให้แล้วไปแก้บนตามทีมงานบนด้วยอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าแม่ปุ้ยก็บอกว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่เป็นมงคลไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีทั้งนั้นแหละค่ะ
อืม อืม อืมมันก็มีอีกบางมุมหลายคนก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้เพราะเห็นภาพเห็นคลิปออกมาเนี่ยแม่พลอยเลยได้เห็นแล้วเนาะ
ใช่ อันนี้คลิปอะไรคะ
เอ่อคลิปที่โอปอไปไปไปเหมือนกับไปทำพิธีอ่ะ
หรอไม่เห็นเลย
อ๋อครูโนรา
อืม อ่า
อ๋ออ๋ออันนั้นเนี่ยอันนั้นรู้รู้ค่ะ
อ่า อืมอืม
อันนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเอ่อเรื่องอื่นเลย คือการที่โอปอใส่ชุด โนรานะคะ ของเขามีครู แล้วครูที่เป็นครูโนราจริงๆเนี่ยเป็นคนแนะนำว่าควรจะต้องทำ เพราะว่าอย่าไปเอาชุดมาใส่มารำสุ่มสี่สุ่มห้าของเขามีครู
อื ม
แล้วศิลปะเหล่านี้เป็นศิลปะชั้นสูง ซึ่งคนที่เขาอนุรักษ์เขาถือมาก ก็เลยเกิดเป็นเรื่องที่โอปอต้องทำแล้วทำแล้วนางก็รู้สึกดี
อืม
น้ำตาก็ไหลเล่าเองว่าเธอร้องไห้เหรออะไรเขาก็บอกว่าแม่มันเกิดความตื้นตันแล้วมันก็ออกมาเองนะน้ำตาเนี่ยฮะ
อืม อืม
บ้านทางบ้านโอปอความนับถือ
นับถือมากทางบ้านคุณแม่โอปอ
ครู
ซึ่งเป็นคนใต้แท้ๆเลยตั้งแต่บรรพบุรุษเลยเนี่ยนับถือครูโนรามากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแม่ปุ้ยว่าดีแล้ว
อืม
ฮะ แล้วก็เป็นการสืบทอดด้วย
มูต้องถึงนะแม่
มูต้องถึง
เออ
กำลังใจถึงซ้อมถึง
เออ
mindset ถึง ถ้ามีมูอีกสักอย่างหนึ่งก็จะเลิศมากนะคะ
ต้องเติมไหม
ตอนนี้โอปอก็ฝึกเรื่อง global issue ไว้เยอะมากนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ จริงๆก็ซ้อมในทุกเรื่อง เรื่องการเดิน เรื่องการตอบคำถามนะคะ ส่วนจริตอย่างอื่นเนี่ยแม่ปุ้ยก็บอกว่า ปีนี้คิดว่าควรจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้รับฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่ ต่างชาตินะ เขาก็พูดเลยว่า จริตคนไทยเนี่ยเป็นอะไรที่งดงาม แล้วน่าค้นหา เขาบอกเธอดูสิ พี่ปุ๋ย พี่ปุ๊ก เขาไม่เห็นต้องดีดแบบละตินเลย คือเราไม่ได้เป็นละติน แล้วเราจะมาละตินละตินอยู่นั่นน่ะ เหมือนเหมือนเหมือนอยู่ดีบอกอ่ะหนูทำไมหนูพูดฝรั่งไม่เป็นฝรั่งหนูต้องพูดเป็นฝรั่ง ก็เราเป็นคนไทยอะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ปุ้ยว่าถ้าเป็นตัวเราแล้วใส่ความเป็นตัวเราให้เต็มที่ไม่ต้องมากัก ไม่ต้องมางอกงอกแงกแงกเอาให้เต็มที่เนี่ย มันก็จะดีที่สุดค่ะ
ถามมาแน่นะคะแม่เนาะ
มาไม่มาเราทำให้เต็มที่เลยค่ะ เราไม่รอแล้วค่ะ เราเอาให้เต็มที่เลยค่ะ
มงไหมคะ
มงไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องคิดว่ามงไว้ก่อนเออ
เออ
ฝากกำลังใจสิแม่เออโอปอต้องฝาก
ก็ให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เราจะออกเดินทางจากประเทศไทยสู่นครเม็กซิโกนะคะ ขอให้ทุกคนไปส่งกันถ้าเกิดว่างเป็นเช้าวันอาทิตย์ เราจะบินออกจากไทยประมาณ สิบโมงห้าสิบ ดังนั้น เจ็ดโมงตรงเราไปถ่ายรูปเราไปเชียร์กันที่สุวรรณภูมิค่ะ
ไปด้วยแม่
ไปต้องไปค่ะกำลังใจเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญไปเลยแม่
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ